ครับผมนะ JUMBOH GUITAR FIRE โอ้โห เสียงนี่แบบว่า กระหึ่มรุ่มร่ำมากๆเลย โอเคนะครับผมวันนี้นะครับพบกับ PRS ตัวนี้เลยนะครับนะนี่ก็โมปิกอัพเรียบร้อยเลยนะครับ เปลี่ยนวงจรมาเรียบร้อยเลยโมให้ดีกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับตัวนี้นี่เด็ดมากๆนะใครอยากได้ก็ฟังเสียงได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับนะเป็น Boss ME8 โอเคนะ อันนี้ก็อาจารย์นะครับสุดหล่อส่งมาให้ set up นะครับก็มาฟังกันเลยนะครับนี่คือคลิปนี้ต้องต่อออกหน้าตู้เลยนะครับ เพราะว่าต้องเอา เขาเรียกว่าความต้องการของลูกค้านะครับเป็นหลักเลยนะครับ เพราะว่าลูกค้าต้องการที่จะฟังเสียงสดๆจากหน้าตู้ เป็นเสียงคลีน อันที่สองเป็นเสียง clean solo โหออกแบบเนื้อเลยนะครับต่อมา อันนี้ก็จะเป็นแบบว่า เป็นOD นะครับขออนุญาต tuner ด้วยเพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนสายใหม่นะครับนี่แหละครับบอกได้เลยว่าใครที่ซื้อกับ JUMBOH GUITAR FIRE นะครับเราก็จะเปลี่ยนสาย Elixir ให้เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะโอ้โหบอกได้เลยครับลงทุนมากๆสาย Elixir 1 ชุดคุณไป search ได้เลยครับมี500กว่าบาทถึง600กว่าบาทแน่นอนครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับใครจะต่อราคาในดูคลิปนี้ไว้ก่อนเลยนะครับเรา set up สปาและเปลี่ยนสายให้ด้วยนี่ครับสำคัญเลย ต่อมาเป็นเสียง rhythm โอ้โหปิกอัพมันโคตรชัดจริง <laughs> ต่อมาโซโล่ นะโซโล่ก็จะมีเสียง delay นะ โอ้โหกระหึ่มลืมร่ำเลยทีเดียวเชียวนะครับโอเคนะผมแนะนำวิธีการเปลี่ยนแบงค์นะครับก็กดแบงค์1ทีนะครับหลังจากนั้นนะครับเลข1มันจะกระพริบอยู่นะครับเราจะไป1-2แล้วก็กดเลข2แบบนี้แล้วก็เลือกได้เลยครับจะเอาเสียงอะไร เห็นไหมมันจะมาแบงค์ใหม่แล้วเห็นไหมแบงค์ใหม่ก็จะตั้งเป็นเสียง clean อันที่2เป็น clean chorus อันนี้ก็สามารถจะตัด single coil ได้ด้วยนะครับเพียงแค่ยกปุ่มเนี่ยพวกนี้ขึ้นนะครับประมาณนั้นเอง เห็นไหมครับ นะเสียงมันก็จะใสขึ้นนะครับมาตามวงจรเขาเลยนะครับต่อมา อันนี้เป็นแบบว่า overdrive solo นะก็จะมีเสียง delay อันต่อมา เป็น rhythm ที่มี drive ค่อนข้างเยอะหน่อย ครับต่อมา โซโล่นะครับยังไม่หมดนะยังไม่หมดต่อมาถ้ากด blank ปั๊บไปอันที่3ได้เลยนะครับนะครับ1-3มีอะไรบ้างเช่น clean 2 clean solo กีตาร์มันโคตรหนาจริงนะหนาจริงแล้วก็ที่สำคัญคือมันเด้งดีมาก อันนี้เป็น overdrive solo เหมือนกัน ต่อมา โอ้โหแล้วนะ โอ้โห สุดจัดจริงๆนะแบบว่าอ๋ออันนี้คือต่อหน้าตู้เลยครับต่อเอฟเฟกต์ตรงหน้าตู้แล้วก็ฟังผ่านกล้องสดๆเลยนะครับ นี่เลยนะครับนะก็ setup ให้ตามนี้เลยโอเคแล้วที่นี่จะกลับไปแบงค์หนึ่งทำยังไงกดแบงค์หนึ่งทีนะครับแล้วก็กดเลขหนึ่งแบบนี้เห็นไหมครับแล้วก็เลือก แค่นี้เองครับวิธีการใช้งานง่ายมากๆเลยนะครับโอเคแล้วก็ setup ให้เลยนะครับตัวละ15เสียงเลยนะครับโหใช้แบบยังไงก็ใช้หมดอะนะครับนะใช้จุกๆเลยนะครับเป็น preset ไปนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับใครจะส่งมา setup หรือว่าใครจะซื้อขายแลก turn ครับกีตาร์บอกได้เลยโคตรดีนะตัวนี้ นี่ขนาดดูเป็นวิดีโอนะฮะยังสวยขนาดนี้บอกได้เลยโคตรดีชุดปิกอัพเขาอะดีมากนะครับบอกได้เลยว่ามันอยู่ในกีตาร์ระดับหลายๆหมื่นหรือระดับหลักแสนได้เลยนะครับ ได้ดีมากๆเลยนะครับนะอะไรเอ่ยนะเดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง เพราะว่าผมอันนี้อยู่อะไรของ จอห์นนะ จอห์นอะไรนะ จอห์นอะไรจอห์นนิสบลูอะไรสักอย่างนะครับถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยนะ นะครับโหดีมากนะครับยกชุดเลยนะครับ ข้างในวงจรโหบอกได้เลยครับ คาปาตัวเบ้อเร่อเลยแล้วก็มีแบบว่าวงจรของเขาดีเลยนะครับยกชุดเลยนะครับคือดีเลยนะครับมันหนามากนะครับกีตาร์เนี่ยคือแบบ หนาๆแล้วออกแบบแนวว่าโห คมชัด เห็นปะมันมีความหนาความนวลและความเด้งในทีเดียวกัน โอ้โหแล้วยิ่งเล่นเสียงแตกนะบอกได้เลย โคตรมัน โอ้โห สุดจัดอ่ะโอเค นะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับ บอกได้เลยนะครับ ใครอยากที่จะ set up หรือจะส่งมาซื้อขายแลก turn กีตาร์หรือเอฟเฟกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ พวกคอร์สคอเทคเราก็มีนะครับเนื้อหรือว่าจะเป็นโทนเอ็กต่างๆ เราก็มีนะครับ บอกได้เลยว่า แจ๋วแจ่มจบแน่นอนที่นี่ที่เดียวเลยนะครับ ร้าน JUMBOH GUITAR FIRE อยู่รังสิตคลอง1ทักแชท add ไลน์ไปที่เบอร์โทร 0831655688 นะครับ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะจ๊ะจัดไปครับผม